สวัสดีครับพบกับทิวพยอด มื้อนี้อยู่จังหวัดสกลนครครับ มาภารกิจ นะครับ มาภารกิจ กะภารกิจกะยังมีเวลาว่างกะยังมา ส่องพระครับส่องพระแท้ๆในวัดครับ พระแท้ๆเลยครับ พระแท้ๆ พระแท้ๆในวัดครับ เป็นพระพุทธชินราชครับเหรียญนี้ พระพุทธชินราช สภาพก็ผ่านการใช้นิดหน่อย ข้างหลังเป็นรอห้าครับ นะครับนี่เหรียญในหลวงครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้า อันนี้เป็น เหรียญหลวงตามหาบัวนะครับเหรียญนี้เหรียญหลวงตามหาบัว ที่ว่าสร้างหน่อยครับ สร้างเมื่อ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าสี่แปด ครับ สร้างในโอกาสที่เพิ่นได้ เอา ทองคำถวายคลังหลวงนะครับนี่ครับสร้างเป็นที่ระลึก สำหรับผู้ร่วมงาน นี่ก็เป็นหลวงปู่สุขหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าสภาพสวยๆครับ อยากได้แบบนี้ก็ทักมาได้ครับ คุยกันได้ครับ ราคาเบาวิวครับ แทบสิเป็นทิวหลักร้อยอยู่แล้วครับคู่มือนี้ ราคาเบาวิวครับ แบ่งกันแบ่งกันไป อันนี้รับเสด็จหลวงพ่อคูณครับ อันนี้ก็ เป็นหลวงตามหาบัวอีกครับนี่หลวงตามหาบัว ตัดชิดนะครับเนี่ย ตัดชิด ครับข้างหลังเป็นแผนที่ประเทศไทยครับ นี่ครับพบพบเจอน้อยครับ ราคาหลักร้อย แต่พบเจอน้อยไม่ ไม่ค่อยมีหมุนเวียนในตลาดครับ เบิ่งชัดๆนะครับ นี่ก็เป็นพระพุทธชินราชอีกองค์ครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ มาเบิ่งมื้อนี้ มาภารกิจครับทปภถวายความปลอดภัยครับ ว่างก็นั่งเบิ่งพระส่องพระครับ ครับ